เรามีอะไรบางอย่างมีใครไม่รู้ว่าฝากคลิปอะไรมาให้ดูป่ะ
อ๋อเหรอ
ให้ดูพร้อมกันป่ะ
อะไรอ่ะมีเซอร์ไพรส์เหรอ
เออไม่รู้ว่าเขาฝากมาทาง inbox
เหรอ
ใช่ ไหนฝากละ
อ้าย
ไหน
สวัสดีค่ะพี่อิงชาล็อตมาแล้วค่ะ
ฉัน
สวัสดีค่ะพี่อิงชาล็อตมาแล้วค่ะ พี่อิงพี่อิงชาล็อตมาแล้วค่ะ
ไหน
สวัสดีค่ะพี่อิงชาล็อตมาแล้วค่ะ
เออ
เนี่ย
ฉัน
ยังไง ไหนเล่าสิเออนี่คนนี้เขาฝากมานี่ใครยังไงไหนเล่าสิ
สวัสดีค่ะพี่อิง
อ่ะยังไง
อันนี้ก็เป็นน้องชาล็อตค่ะ
ชาล็อตมาแล้วค่ะ
น้องชาลอต
ใช่ ก็คือเป็นน้องที่ประกวดมิสแกรนด์ด้วยกันค่ะ
ค่ะ
อืม
จะมี moment ที่เราขึ้นไลฟ์สดแล้วก็แบบมีตอนแรกเราก็แซวกันเล่นๆ แล้วก็มีน้องๆใน
อืม
TikTok อะไรเงี้ยเขาไปตัดคลิปแซวเล่นจนบางทีแบบว่าเราก็เริ่มแบบเอ๊ะ
อือฮึอือฮึ
นิดนึงอะไรเงี้ยค่ะด้วยความที่เราก็อยู่ในกลุ่มของ LgBtq อยู่แล้วด้วย
เออ
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ น้องเองเขาน่ารักด้วย
อุ้ยเขาน่ารักจริงเหรอ
ใช่ <laughs> ไม่
น่ารัก
ตายละ
ฟังนะฟังนะคุณผู้ชมฟังนะ
อุ้ยก็อย่างนี้เหรอ มาฟังนะมาชาลอตอยู่นี่เปล่าเนี่ย
เออเขาบอกแล้วนะว่าน่ารักด้วยเนี่ย
อุ้ยชาลอตด้วยชาลอตดูอยู่นะยังไงอะงงมาก
สลัดดูอยู่ด้วยเออ
น้องเขาก็น่ารักค่ะ แล้วก็เราก็รู้สึกได้ว่าน้องเขาแบบเรียว
เออ
อืม
อืมอืมอะไรที่รู้สึกและสัมผัสได้ในชาลอตแบบเนี่ยเขาเลียว
ใช่คือไม่ได้ว่าแบบ เหมือนอย่างกระแสจิ้นที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบางทีบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ขึ้นไลฟ์กันบ่อยๆขึ้นไลฟ์บ่อยๆมันกำลังเป็นกระแสอะไร
ค่ะ
อืม
เงี้ยแต่คือน้องเขาจะแบบรู้ว่าจะต้องโฟกัสอะไรแล้วก็
อืม
ไม่ได้ว่าเหมือนแบบโหจะต้องทำตามที่แบบ
เอากระแสอย่างเดียวอืม
ใช่ค่ะ คือเขาก็เป็นตัวของตัวเขาเอง มีเวลาก็แบบค่อยขึ้นไลฟ์กันทำแบบทำปกติวันแรกที่เจอยังไงวันนี้ก็ยังปกติอยู่
เออ ซึ่งเขามาสัมภาษณ์กับเราเนี่ยเขาก็บอกว่า
อืม
ขอไลน์เขายังไม่ให้เลยอ่ะ
ใช่
อ่าฮะเออจริง
โอ้ เขามีเชิงอ่ะเลิศนะฉันชอบตรงนี้แหละ คุณผู้ชมบอกเลยว่าเขาไม่ได้หวังอิงกระแสคือถ้าคนเรามันหวังอิงกระแสนี่คือรีบตะครุบแล้วนะให้ไลน์เลยแล้วก็นัดกันเลยนะเราขึ้นไลฟ์ขึ้นไลฟ์กันอย่างเงี้ย
ถูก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  อือฮึอือฮึ
ใช่
ไม่แล้วนางน้องมันนั่งอยู่ตรงเนี้ยนางยังเขินอยู่เลยอะ
จริง จริงจริง
ค่ะ
เรือนี้กำลังเดินทางไปอยู่ใช่ไหมคะ ต้องพายไหม
โอ้โห
ไม่ไม่
โอ้โห
ไม่ไม่
<laughs> ตายละถามโดนใจคุณผู้ชมหรือเปล่าคุณผู้ชม
โอ้โห
ไม่ไม่
ตายละถามโดนใจคุณผู้ชมหรือเปล่าคุณผู้ชม
ค่ะ
อ่ะถ้าวันนี้ ชาล็อตอยู่ตรงนี้หรือฟังอยู่
อื
ขอสักหนึ่งบทเพลงหรือหนึ่งอะไรก็ได้ที่จะ
ม หนึ่งบทเพลงอีกแล้ว
หนึ่งบทเพลงดูโบราณนะแม่
เขาถนัดอยู่แล้วน้องเขาถนัดเลย
เอออ่ะ ให้ชาล็อตหน่อยละกันให้แฟนๆชาวด้อมได้
วันนี้หลับฝันด
นอนหลับฝันีดีหน่อยคืนนี้ ได้ไหมคะขออนุญาตนะคะ
ได้ค่ะ โอเคให้ชาล็อตเป็นโรสแล้วกันเดี๋ยวฟ้าเป็นแจ็ค
อ้า
ตายแล้วเรื่องนี้ฉันดูไป15 รอบคุณผู้ชม
อ้า
นิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. One more, you open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on. You open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on.
อ่ะ คำถามอีกหนึ่งคำถามที่
เอ้
ว้าย
ยเห็นไหมอะ
แรงมากคุณผู้ชมมานี่สิเอามานี่เอามานี่เอามานี่
ขอหน่อยขอหน่อย
เอามานี่ขอมาหน่อยขอมาหน่อยขอหน่อย
นี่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 
นี่คืองงมากนี่คืออะไร นี่คืออะไรหนึ่งคุณผู้ชมหนึ่ง
ใกล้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 จอใกล้ใกล้จอ
ใกล้ๆจอคุณผู้ชมงงมา
โอ้อะไรอ่ะ
ก เขาอย่างนี้ก็เลยเหรอคุณผู้ชม
อะไรกันน่ะ
ไม่เหลือเรือให้พายแล้วค่ะ ไม่ต้องพายแล้วค่ะ
ลอยไปเองค่ะ
ลอยไปเองค่ะ
ส่วนคนสุดท้าย
เอาแล้วใครอะคนสุดท้ายฉันรอฟังอยู่อ่ะ
เฮ้ย โอ้ยเลือกไม่ได้จริงๆเลยอ่ะ
ใครคะคุณผู้ชมใครคนสุดท้าย
คนสุดท้ายคุณผู้ชมคิดว่าใครอ่ะพิมพ์มาค่ะ
พิมพ์มาค่ะพิมพ์มา
ขอกดแชร์ด้วยค่ะกดแชร์พิมพ์มาก่อนขอว่าคนสุดท้ายใคร
พิมพ์มาพิมพ์มา
คนสุดท้ายให้ใครคะ
น้องหลอกจะตอบอีกทีอีก2 ชั่วโมงค่ะ
คนสุดท้ายใครคุณผู้ชม
ว่ามาว่ามาเร็ว
มา อ่ะคนสุดท้าย
จริงๆจะให้คนนี้เป็นคนแรก
แรงมาก
จะไปอยู่สุดท้ายในใจเธอว่างั้น
ยังไงล่ะยังไงล่ะงงมาก
<laughs>
เก็บไว้เซอร์ไพรส์นี่เหรอ
น้องชาล็อตชุมพร
โอ้ยอ่ะ ให้พูดถึงชาล็อตหน่อย
ค่ะ
อะไรเป็นคุณสมบัติที่เขาควรจะมีอยู่ในทีมมิสแกรนด์ Thailand ปีนี้
อ่า
คือตัดเรื่องความจิ้นออกไปก่อนนะ
ตัดด้วยนะไม่ตัดเดี๋ยวค่อยพูดความจริงนะคะพูดเรื่องนี้ก่อน
ตัดเรื่องความจิ้นออกไปก่อน น้องเขาก็มีศักยภาพเพราะหนูว่าดูตั้งแต่ตอนที่เขาประกวด ภูเก็ตเขาก็เป็นหนึ่งในตัวเต็งเหมือนกัน
อืมอืม
ค่ะ
ที่ คือยังเคยพูดกับพี่เลี้ยงเลยว่า จริงๆน้องเขาควรไปเป็นดารานะว่าหน้าเขาสวยมากไม่ควรมาประกวดนางงามแล้ว
จริงจริงจริงคิดเหมือนว่าเป็นดาราจริง
ใช่ทั้งผิวหุ่นหน้าเขาอะไรเงี้ยแล้วก็การตอบของคำถามของเขาก็เป็นคนที่มีสติเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม อื ม
แล้วก็มาประกวดชุมพรเราก็เห็นว่าแบบน้องเขาแบบรู้แล้วว่าโอเคจุดบอดของตัวเองในภูเก็ตอะคืออะไรเราเห็นการเปลี่ยนแปลงของการประกวดชุมพรที่เขาแบบได้ตำแหน่งมาอะไรเงี้ยก็เห็นถึงความสู้ของน้องเขาแล้วก็พัฒนา
คืออะไร
เขาเรียกว่าเลเวลการพัฒนาของน้องเขาก็ไต่ระดับขึ้นมาไม่แพ้คนอื่นเหมือนกัน
อืม
ใช่ค่ะ
นี่แหละ
เห็นไหม10 คน
ทำไมเขินไปด้วยพูดไปด้วยนี่ดิฉันงงไปหมดแล้วคุณผู้ชม ดิฉันเห็นสายตานางก็แบบพูดไปแล้วก็มองตาฉันแล้วแบบ เบิ่งตา นี่คนลุกไปหมดคนลุกคืออายพี่จี้หนูอายไปด้วยอะทำไงดีอะ
เขาบอกตายอย่างสงบแล้วศพสีชมพูแล้วเห็นไหม
เปิดห้องอีกหนึ่งห้องให้ดิฉันด้วยค่ะดิฉันจะเข้าไปอีกหนึ่งห้องด้วยห้องสำรองก็ได้อะ
เอาแหละ ห้องสำรองว่ะ
ห้องดอดอ2นะคะฝากแม่แม่ด้วยนะคะแม่แม่ชาวด้อมด้วยนะคะ
เอ อ
ดึงดิฉันเข้าไปด้วยดิฉันเข้าไปอัปเดต นี่แหละ
เห็นไหม10 คน
ทำไมเขินไปด้วยพูดไปด้วยนี่ดิฉันงงไปหมดแล้วคุณผู้ชม ดิฉันเห็นสายตานางก็แบบพูดไปแล้วก็มองตาฉันแล้วแบบ เบิ่งตา นี่คนลุกไปหมดคนลุกคืออายพี่จี้หนูอายไปด้วยอะทำไงดีอะ
เขาบอกตายอย่างสงบแล้วศพสีชมพูแล้วเห็นไหม
เปิดห้องอีกหนึ่งห้องให้ดิฉันด้วยค่ะ
ไหนอะไปไหนแล้วอะ ตกใจ
แป๊บนึงนะ หาฟิลเตอร์แป๊บนึง
ได้
ลืมเหรอ
โอ้วันนี้หล่อจังเลย
น้ำอะไรเก๋ๆ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มีน้ำอะไรกินบ้างไหมอ่ะนอกจากน้ำเปล่าอ่ะ น้ำอะไร
มันไม่ค่อยได้ยิน
น้ำเขียว น้ำเขียวด้วยค่ะ
อยากตีแมว
มาเลยมาเลย
เชื่อยัง
คนเข้ามาดูเยอะมากขึ้นให้ด้อมเขาชื่นใจหน่อย
ได
ทุกค้นเวลาน้องไลฟ์อ่ะไม่ต้องพิมพ์ชื่อพี่ฟ้านะ ให้น้องเขาแบบว่า ให้ถามดูหาน้องเกี่ยวกับมุมมองนางงามบ้างนะ เพราะว่าแบบ ตอนนี้พวกเราประกวดมิสแกรนด์กันอยู่เนาะ
เอาอีกไหมแม่
พี่อันสวัสดีค่ะ
อ๋อกินข้าวแป๊บนึง
ได้ดูในรายการไหม
เหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมดู
ตรงนี้แหละค่ะ เขาน้องเขาตกใจว่า
คนดูเยอะมากจะเป็นลม
พี่แคปหน้าจอก่อนคนดูเยอะมากเลย
7,000เลยเหรอ
8,000
ฉันชิมก่อน
เห็นอีกอะไรนะ เห็นอีกคนตั้งเยอะเห็น
ชิมก่อนแม่
ชาล็อตเป็นยังไงบ้าง ใกล้เข้ากองแล้วเตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
ยังถ่ายรูปบุ๊กไม่เสร็จเลย <laughs> ชุดมันเยอะมาก ถ่ายไป2 วันแล้วได้ไปแบบ เกินครึ่งแล้วแหละ เหลือแบบชุดย่อยๆย่อย
พี่ฟ้ายังไม่ได้ถ่ายเลย
ขอเครื่องมาม่าด้วยนะ
ๆเยอะมากเลยนะพี่ฟ้า
ของพี่ใหม่กินเจลาโฟเหรอ
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์แล้วแหละ
ผมสั่งเพิ่มเครื่องไหน
สู้ๆนะ
เอาเนี่ย
เขาถามว่าทำไมไม่ให้ไลน์พี่ในรายการอะ
หนูขอไม่เอากุ้งได้ไหมพี่ใหม่
ขอบคุณนะคะ
พี่ใหม่กินไหม
เลิกเจ้าชู้ก่อนเดี๋ยวให้
ยังหาว่าเจ้าชู้อีกเหรอ
เดี๋ยวก็เจอกันแล้ว
นี่ขึ้นไลฟ์คือยอมไม่กินในนี่นะเนี่ย คนอื่นเขากินกันหมดแล้วเนี่ย
กินก่อน
ยอมขึ้นไลฟ์
ไปกินเลย
พี่มีไลน์ชาลอตได้พี่อัน
ไปกินข้าวก่อนเลย
พี่อันเดี๋ยวกินเสร็จเข้าไปหานะ
จะไปถามแล้วค่ะ
พี่อันบอกว่าโอเค เสียงพี่อันลอยมา
ดีใจ
ทุกคนช่วยตื้อหน่อยเมื่อไหร่จะให้ไลน์
ไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวให้ ถ้าไม่กินจะงอนแหละ
ไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะ
ชาลอตสอดแปรงฟันแล้วหนึ่ง
อะไรนะ
ชาลอตสอดแปรงฟัน
ชาลอตสอนแฟนฟัน
ให้กินข้าว
อ๋อ
ในรายการพูดไหมพี่จี้อะครูเจมาเขาก็เป็น กลุ่ม LG เขาก็จิ้นเรานะรู้ปะ
ก็วันนั้นที่ไปออกแกก็นั่งยิ้มยาวเลย
ค้างไปแล้ว พี่ฟ้าไม่ได้เห็นคอมเมนต์นะ เพราะว่าคอมเมนต์มันค้าง ทำไมมันเหมือนแบบทำไมหนูเหมือนเจ้าบ่าวเลยดูดิ คือหน้าผมชุดเหมือนแบบเหมือนเจ้าบ่าว
ไหนไหนเจ้าสาวอ่ะเจ้าสาว
หาแป๊บ นี่ไงเจ้าสาว
โอเค <laughs> เจ้าสาวกินข้าวอยู่
ลงแล้วทุกคนไม่ต้องพิมพ์ชื่อพี่ฟ้าแล้วนะ คุยกับน้องไปเลย เพราะว่าตอนนี้พวกเราอะประกวดมิสแกรนด์อยู่ อยากแบบรู้มุมมองเกี่ยวกับการประกวดนางงามของน้องอะไรเงี้ย ถามเลย พี่ฟ้าไปกินข้าวแล้ว
โอเคครับบ๊ายบาย
บอกแล้วนะว่าถ้าไปกินข้าวแล้วจะให้ไลน์อ่ะ